สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเย็นเอา พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ยายเย็นเอาต้มเส้นมายั่วๆเด้อจ้า มาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกินนำเด้อจ้า วิธีทำยายต้มแล้วเทื่อนึงเนาะจ้าเนาะ ยายลงคลิปแล้วเนาะ ไปเบิ่งได้เด้อจ้า ไปย้อนหลังเบิ่งได้ ยายต้มเส้นใส่โครงไก่ ใส่เลือดจ้า มื้อนี้ยายบ่ได้ใส่ขาไก่เนาะ แล้วก็ต้มเส้น ใส่เส้นเนาะ ใส่วุ้นเส้น นี่จ้า อันนี้คือยายต้มสุกแล้ว เต็มหม้อเลยจ้า มากินนำยายเด้อ นี่จ้า อายฮ้อนๆเลยจ้า ต้มเสร็จใหม่ๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านเด้อจ้า พี่ๆน้องๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายเย็นเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า อันนี้ต้มสุกแล้วพร้อมกินแล้วเนาะจ้า นี่น้ำนัวๆเลยจ้า แล้วถ้าเฮามักเผ็ด มักเปรี้ยว มักหวาน เฮาก็เติมเอาเนาะจ้า เฮ็ดบ่ยากดอกจ้า เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดกินได้เด้อจ้า เฮ็ดกินได้ เฮ็ดกินเองได้ เฮ็ดขายก็ได้จ้านี่ เฮ็ดบ่ยากดอก ลองเฮ็ดเบิ่ง ลองเฮ็ดกินเบิ่งคือยายนี่ แซ่บจ้า กินแทนข้าวเลยก็ได้ เบิ่งใกล้ๆ ใส่กระเทียมเจียวพร้อมจ้า กระเทียมเจียวหอมๆ แล้วเราก็ไปปรุงใส่พริกใส่บักนาวเนาะจ้า มักรสใดก็จัดไปเลย คลิปนี้อาจจะสั้นๆเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าก็สั้นแน่ทุกคลิปละวะ <laughs> ไปเบิ่งเครื่องปรุงกันเลยเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าเครื่องปรุงยาย ก็มีต้นหอม มีผักขึ้นฉ่าย มีต้นหอม ผักชีเนาะจ้า ผสมกัน แต่ว่ายายบ่มีถั่วงอก ยายไปหาเมื่อกี้มันเบิดจ้า มีจั่งใดก็กินจั่งซั้นแหละเนาะจ้าเนาะ ตามมีตามเกิด นี่กระเทียมเจียวจ้า กระเทียมเจียว เจียวเอง ตำเอง เจียวเอง แซ่บเองจ้านี่ เจียวใหม่ๆมันก็สิหอมเนาะจ้า มันก็สิแซ่บ ใส่กระเทียมเจียวหลายๆ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาล มีน้ำปลา มีพริกป่นจ้า มีบักนาว มีแค่นี้แหละจ้า บ่มีผักมื้อนี้ มื้อนี้กินเส้น บ่มีผักเนาะ ก็ได้ถั่วงอกมาโรยหน้านำแหน่จักหน่อยก็โอเคเลยเนาะจ้าเนาะ นี่ยายตักใส่ถ้วยแล้ว ยายก็สิใส่ต้นหอม ยายใส่กระเทียมเจียวจ้ะ ยายมักกระเทียมเจียว ยายสิใส่หลายๆ ใส่หลายๆ มันก็จั่งแซ่บ น้ำตาล พริกป่นจ้า ตามใจชอบเลยเด้อจ้า พริกป่น ใส่พริกป่น บีบบักนาวใส่จ้า นี่ มักเปรี้ยวมักหวานเนาะ มักเปรี้ยวมักหวานเฮาก็คนเอาเลยจ้า มักแบบใด มาจ้า มากินนำยาย เดี๋ยวยายซิมก่อน น้ำซุปมันนัวแล้วล่ะจ้า แซ่บ แซ่บจ้า แซ่บ แซ่บ ยกโป้เลยเด้อจ้าเด้อ ยกโป้ให้เลย แซ่บ มาจ้า มากินนำยาย คลิปนี้ก็สั้นๆ จ้า เอาต้มจืดมาสู่พี่สู่น้องกิน อันมือก็สิบ่นิ่งเด้อจ้าเด้อ มือก็สิบ่นิ่ง ขอโทษหลายๆ เด้อจ้า มันบ่นิ่ง อาจจะวินๆ จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่ เครื่องปรุงก็มีส่ำนี้แหละจ้า ถั่วงอกบ่มี มีส่ำใดเฮาก็กินส่ำนั้นแหละเนาะจ้าเนาะ มาจ้า มากินนำกัน ขอบคุณที่เบิ่งคลิปจบเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ถ้าไปช้าแน่ก็อย่าว่ากันเด้อจ้า ตามเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ตามเพิ่น ถ้าไปช้าแน่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อจ้า ไปหาทุกคนล่ะจ้า กดกระดิ่งนำแน่เด้อจ้า เบิ่งแล้วก็ได้ สิได้เวลายายลงคลิปก็สิได้เห็นเนาะจ้าเนาะ นี่มีตอนพร้อม มาจ้า มากินนำกัน คลิปนี้ยายก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เอามายั่วๆ พี่ยั่วน้องซื่อๆ นี่ล่ะ คิดฮอด บ่มาก็คิดฮอด บ่มาก็คิดฮอด เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ได้กินหยังก็อยากให้พี่อยากให้น้องได้กินนำเนาะจ้ะเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ